ลิเกป่าจังหวัดกระบี่ ความเป็นมาการเล่นลิเกป่าในจังหวัดกระบี่
มาไม่บายนี่ค่ะ
สืบทอดกันมาไม่น้อยกว่า
มานี่แกเป็นโรคประจำตัว
80-100 ปีมาแล้วสันนิษฐานว่าน่าจะพัฒนามาจากการเล่นของอาหรับเหมือนลิเกอื่นๆ
เบาหวาน ไม่รู้ตับย่อยหัวใจโตอะไรมีไล่โรคประจำตัวของแม่มากัน
คือ สืบเนื่องจากการสรรเสริญพระเจ้า บ้างก็ว่าดัดแปลงคำสวดมาผสมกับการสวดคฤหัสถ์ผสมดนตรีรัมมนาเรียกว่าลิเกปันตน
เป็นแล้วค่ะ
ลิเกปันตนะ มีคำร้องภาษามาลายูปนภาษาไทยท้องถิ่น
ดวงอะค่ะ อ๋อรัดดวง
ต่อมา
ก็เป็น
มีการแต่งจำอวดออกมาเล่นเป็นชุดๆเรียกว่า ลิเก12ภาษา บทเพลงที่ใช้ก็มีสองพวก คือเพลงไอ้พิมเพเล ได้แก่เพลงที่ลิเกทรงเครื่องใช้อยู่ทั่วไป และเพลงบุรันยาวา
จ่ายดำมือคนเรานี่ถ้าเขามาแล้วก็ต้องเอาเตยแค่ไม่หวาเรานั้นต้องเอาได้ตั้งปีนี้
คือเพลงที่พวกลิเกป่าใช้ เพลงที่ลิเกป่านิยมนำออกแสดง คือชุดแขกแดงซึ่งถือเป็นชุดครู
ไปอ่ะ
หลังจากนั้น จะแสดงชุดอื่นๆก็ได้ สรุปได้ว่าลิเกทุกชนิด
แต่ จ้านได้อาจารย์
มีแขกเป็นครูแน่นอน
ก็จีมาแลงกันแต่ว่าแกมาเดี๋ยวก่อน
อุปกรณ์การเล่น
อาจารย์
อุปกรณ์การเล่นและวิธีการเล่น อุปกรณ์ เครื่องดนตรีที่ใช้ในการแสดงลิเกป่าประกอบด้วย รำมนาสองใบ กลองโมง ฉิ่ง ปี่ และอาจจะมีการผสมประสาน
ก็ดีแล้วแล้วนี่จะมาได้บังกันดีว่าได้ได้แกอยู่แล้ว
ดนตรีชนิดอื่นๆบ้าง การแต่งกาย ตัวเอกของเรื่อง จะแต่งตัวแบบแขกสมัยก่อน นุ่งผ้าโจงกระเบน
อะไรมันเหมือนกันแหละ
ปัจจุบันสวมกางเกง มีผ้าสรงคาดทับ สวมเสื้อ
ไหนสลามก็ภาษาของก็มันก็ปันนั้นอยู่แล้ว
สวมหมวกแขก หรือไม่ก็โพกศีรษะให้เหมือนแขก แต่งหน้าใส่หนวดเครา เสริมจมูก ตัวนางเอก หรือยาหยี หรือยายี
ก็รบกัน
แต่งกายแบบพื้นบ้าน ทางฝั่งทะเลตะวันตก คือนุ่งผ้าถุง สวมเสื้อแขนกระบอก มีผ้าคล้องไหล่ หรือ แบบชุดย่าหยา ตัวอื่นๆ แต่งตามความนิยม ถ้าแสดงชุดอื่นๆ ที่ไม่ใช่ชุดแขกแดง ก็แต่งตัวตามท้องเรื่อง ภาษาที่ใช้ ตัวแขกแดงจะพูดภาษาไทยท้องถิ่น
มันเหมือนกันแหละ เหมือนกันเลยพี่ดำเออ
ดัดเสียงให้รัวเหมือนแขก ตัวเสนา จะพูดภาษาท้องถิ่น
มาค่ะ
เจ้าเมืองจะพูดภาษากลาง ยาหยีพูดสำเนียงท้องถิ่น
มาเออ
โอกาสที่แสดง
มานี่ก่อนตะกา
ลิเกป่า แสดงได้เกือบทุกงาน แล้วแต่เจ้าภาพจะรับไปแสดง โรงลิเกป่าเหมือนกับโรงมโนรา มีหลังคายกพื้นให้สูงเพื่อความสะดวกของผู้ชม สมัยก่อนนั้นแสดงบนพื้นดิน ซึ่งไม่สะดวก มีฉากประกอบเหมือนมโนรา
นี่
หรือลิเกอื่นๆทั่วไป การที่เรียกลิเกชนิดนี้ว่าลิเกป่า
ให้ว่าชวนตึงเลยธรรมะจ้า
เห็นที่จะสืบเนื่องมาจากการเล่นที่ไม่ยึดถือแบบฉบับที่แน่นอน
เป็นคน
ขาดความสมบูรณ์ในทุกด้าน ปัจจุบัน ลิเกป่าเสื่อมความนิยมลงไปมาก เพราะการแสดงและสิ่งบันเทิงอื่นๆมีอิทธิพลมากกว่า
แรกไอ้วัวจัวนะตึงปาอีจ้า
ผู้คนจึงรู้จักลิเกป่าน้อยลง ผู้ที่เล่นลิเกป่าได้จึงมักจะเป็นผู้สูงอายุพร้อมที่จะล้มตายจากไปกับกาลเวลา
อ๋อนั่นนะ
ดังนั้น ในระยะอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ถ้าหากไม่มีการอนุรักษ์การเล่นชนิดนี้ไว้ก็คงหาดูลิเกป่าไม่ได้อีกแล้ว
อะไรมาแล้วอะไรมาแล้วมาอะไรบ้างมาแล้ว
คุณค่า ลิเกป่า นิยมเล่นกันแถบชนบทบ้านนา
อะไรมาแล้ว
บ้านป่าเป็นการหาความสนุกสนานใน
ภรรยาก็โลกให้อยากก็ยกให้
เตือนอย่า
ยามว่างงาน
ภรรยา
เป็นลิเกสมัครเล่น
ภรรยา อะไรบางบัตรที่อะไรอยากมาอย่าปล่อย
ไม่ได้ยึดถือเป็นอาชีพหลัก นิยมเล่นกันแถบชนบท
มาจ้า เตือนอย่าลูบลงใต้
บ้านนาบ้านป่าเป็นการหาความสนุกสนานในยามว่างงาน
บอบกับค่อยลูกเคยแล้ว
เป็นลิเกสมัครเล่น
อ๋อ แล้ววันจะเด็กว่ากันลูกเคยแม่ยายกันเล่นค่อยลูกเคยได้เหรอ
ไม่ได้ยึดถือเป็นอาชีพหลักแต่ถ้าใครรับไปแสดงในงานต่างๆ ก็จะรวมสมัครพรรคพวกไปเล่นได้
อ๋อ แล้วมึงเฉยร้อยใหญ่ดำหมาจ้านี่ก็บ้าห้ามแล้ว
อัตราค่าแสดง ก็ไม่แน่นอน แล้วแต่ข้อตกลงกับเจ้าภาพเช่น
เจอดำมา
ระยะเวลาที่แสดง
กัน แล้วว่าต้นตามีตายแล้วว่าต้นเจอ
ระยะทางและค่าพาหนะ
กา
มึงเฉยไรไอ้ดำเฉยไอ้เทงเลยกันนั้น
มากกินม้อยไหมไอ้ดำ
อ่ะ
มึงกินมากกินม้อยไหมแล้วมึงแหละกูกินท่านี้
ไม่ต้องกินมากไม่ต้องกินแล้วนี่ถอยเราแกต้นได้ให้ไอ้เสานี้ไปนั่น
อ้าวแล้วกันก็มาขอกูก็ให้แล้วเลยลูกมึงอยู่ไหนมึงไม่มาขอลูกกูก่อนนะ
แล้วต้นตกไอ้ร้อยวันก่อน
อ๋อกูไม่ต้องตกแล้วหดดาวหดเดือนมันก็ลูกก็ลุยมึงแบบเจอเสื้อผ้ามาช่วยแต่ช่วยช่วยนั่นแหละ
ถ้าตื่นนายจ้านถือให้สักทิพจุด ตื่นเอารบนะจ้านถือให้ตั้งราน
โอ้ยให้ไปแล้วแล้วไปไหนแล้วแล้วบอกว่ามึงของกูกันนั่น
แกตายโอ่งเนี่ย
แกก็กูอยากดูได้ก็แล้วระเบิดแต่ว่าไม่ไหวแล้วระเบิดที่ไม่บายแล้วแหละ
กันกู
โดนทำบัตรซื้อกันแล้วนะอยากมากมาใส่อะลูก
อะไรมาบัง
ที่เอากูยี่ตายแล้วยัง
อะไรจะว่า จะพาอีกีไปเมืองอินเดีย อะไรเลยจะขอว่าวันนี้เนี่ยมาอย่าขัดข้องอะไรบางปล่อยไม่กี่วันกลับมานี้
อ๋อนี่พอมา